ในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับก็ได้มีหนังซอมบี้มากมายมาให้เราได้รับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังซอมบี้ฟอร์มยักษ์อย่างเรื่อง Train to Busan ซีรีส์ขึ้นหิ้งอย่าง The Walking Dead ย้อนกลับไปเก่ากว่านั้นหน่อยก็จะเป็นเรื่อง Dawn of the Dead นะฮะที่กลายเป็นภาพยนตร์ขึ้นหิ้งของใครหลาย ๆ ท่าน ซึ่งประเทศไทยเราเองก็เคยมีหนังซอมบี้มาก่อนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นหนังสั้นจากเรื่องห้าแพร่งเป็นตอนที่คุณแน็กชาลีแสดง และในที่สุดนะครับหนังซอมบี้เรื่องยาวของไทยเราก็ได้ปรากฏสู่จอภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเรื่องอีสานซอมบี้ อันที่จริงหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าอีสานซอมบี้เนี่ยเป็นหนังที่ออกฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ผมก็พลาดโอกาสที่จะได้ไปดูหนังซอมบี้ชั้นครูเรื่องนี้นะว่าโอ้โหกูเสียดายมากเลยนะ จนพอมันมันลงสตรีมมิ่งผมถึงได้มีโอกาสได้รับชมมันแบบเต็มๆ และผมก็ได้พบว่า ทุกเรื่องที่ผมเอ่ยมาตอนต้นเนี่ย Train to Busan Walking Dead Dawn of the Dead เอออย่าง Shaun of the Dead อีกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเรื่องไหนที่จะสามารถเทียบชั้นกับหนังเรื่องนี้ได้เลย จะมีก็เรื่องอ่า House of the Dead นะฮะที่ช่องหนอนหนังที่ท็อปกับน้องพีเขารีวิวกันนะเอออันนั้นอาจจะพอพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้อยู่ ขอว่าที่เรื่องย่อก่อนนะครับผมหนังจะพาเราไปรู้จักกับอิดนะครับผู้จัดการคนใหม่ของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในตำบลแห่งหนึ่งในทางภาคอีสานนะซึ่งพนักงานมักจะนำเนื้อที่หมดอายุในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ยออกไปขายนอกเวลาทำการ เมื่ออิดทราบปัญหาเข้านะครับอิดจึงสั่งให้พนักงานเนี่ยต้องนำน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยไปเทราดลงบนเนื้อที่หมดอายุแล้วทุกครั้งก่อนนำไปทิ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้พนักงานเนี่ยนำเนื้อที่หมดอายุเนี่ยกลับไปขายซ้ำอีก แต่ด้วยความดื้อด้านของน้องต้นนุ่นนะครับนางเอกของเราที่เป็นพนักงานในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนางก็นำเนื้อดังกล่าวเนี่ยไปล้างน้ำแล้วก็นำไปให้ผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายปอบต้องกินเนื้อสดๆซึ่งอยู่ในความดูแลของพ่อของนางเนี่ยกิน และเมื่อผู้ป่วยเหล่านั้นเนี่ยได้กินเนื้อที่ปนเปื้อนน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเกิดการคลุ้มคลั่งนะฮะกลายเป็นซอมบี้ไล่ออกอาละวาดแดกผู้คนไปทั่วตำบล เรื่องราวความอลหม่านจึงได้เริ่มต้นขึ้นนับจากนั้น แค่ไอเดียนี่ก็เจ๋งเหี้ยๆแล้วโอ้โหซอมบี้เกิดจากเนื้อที่ปนเปื้อนน้ำยาล้างห้องน้ำกูไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนชีวิต แต่ก็แน่นอนแหละครับว่าในเมื่อมันเป็นภาพยนตร์สไตล์ไทยอะฮะก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผู้สร้างต้องใส่ช่องที่คนไทยอย่างเราชอบกันดีที่สุดลงไปด้วย นั่นคือช่อง comedy คนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยชอบหมดครับผมชอบหนัง comedy หมดทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นหนังประเภทอะไรก็ตามนะฮะเป็นหนังแอคชั่นหนังสยองขวัญหนังดราม่าทุกเรื่องนะครับจะต้องใส่ช่อง comedy เข้าไป ถ้าไม่ใส่คนไทยเราไม่ดู เออ ไม่ได้เลยเนี่ยมันต้องใส่ลงไปด้วย เหมือนกับเวลากินผัดกะเพราต้องใส่น้ำปลาเอะอะบ้าเครื่องเหี้ยอะไรก็ใส่ช่อง comedy เข้าไปก่อนใส่ตลกเข้าไปก่อนเออคนไทยเราชอบอย่างนี้ไง แต่กับเรื่องนี้นะฮะช่อง comedy ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างและแปลกใหม่ไปจากเรื่องอื่นพอสมควรเออเราอาจจะเคยดู comedy แบบใสๆหรือไม่ก็เป็นตลกร้ายที่เราเรียกกันว่า bad comedy เออแต่ว่ากับเรื่องนี้เนี่ยเขาใช้เทคนิคใหม่นั่นคือเทคนิค แพ็ค comedy หรือถ้าเกิดว่าจะให้แปลเป็นไทยนะครับก็คือเทคนิคแป๊ก comedy นั่นเองแป๊ก comedy คืออะไรนะฮะแป๊ก comedy คือเทคนิคพิเศษสำหรับหนัง comedy ที่เอาไว้ใช้ในการหลบความตลกในซีนนั้นๆนั่นคือเราจะสามารถรับรู้ได้ว่าซีนนั้นเนี่ยเป็นซีน comedy นะเออแต่เราจะไม่รู้สึกตลกไปกับมันซึ่งหนังหลายๆเรื่องนะครับก็เลือกที่จะใช้เทคนิคนั้นเช่นหนังเรื่องแมวเผ่นนะฮะหอตอตอเออเก่าหน่อยก็จะเป็นหนังชั้นครูอย่างดึกดำดื๋ยแต่ก็ไม่มีเรื่องใดเลยนะฮะที่จะสามารถใช้เทคนิคพิเศษเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีบางซีนที่ทำให้เราแอบหลุดขำออกมาได้บ้างแต่กับหนังเรื่องนี้นะครับได้ใช้เทคนิคแป๊ก comedy ได้ออกมาสมบูรณ์แบบมากเพราะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นซีน comedy แต่เรากลับไม่รู้สึกอยากจะตลกไปกับมันเลยสักซีนเดียวจัดได้ว่าเป็นหนังแป๊ก comedy ชั้นครูเลยก็ว่าได้นอกจากนี้นะครับซีน comedy ของหนังเนี่ยยังค่อนข้างจะมีไอเดียที่แปลกใหม่ฮะไม่เหมือนใครนะครับไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนยกตัวอย่างเช่นการให้คุณบอยพิษณุเนี่ยเล่นเป็นบทบาทกลุ่ม แอล จี บี ที คิว กลุ่มรักร่วมเพศนะฮะแล้วก็สอดแทรกความหื่นกามเข้าไปในตัวละครดังกล่าวเอะอะมะทึ่งอะไรก็จะ ประตูหลวงประตูหลางนะฮะเอะอะก็ซีซาดโอ้โห นับว่าเป็นมุกตลกที่แปลกใหม่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาก่อน อีกทั้งยังเหมาะกับยุคสมัยปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะฮะที่มีการสนับสนุนเรื่องของความเท่าเทียมกันทางเพศมากขึ้นเออแต่ก็น่าเสียดายนะครับเอ่อเรื่องนี้ผมมีไอเดียแปลกใหม่อีกนิดนึงอ่ะเขาอาจจะลืมใส่หรืออาจจะคิดไม่ทันอ่ะเออคือเป็นมุกตลกเกี่ยวกับพวกมุกตลกสังขารนึกออกใช่ไหมฮะมุกตลกแบบเอาคนขาเป๋เอาคน พิการหูหนวกเป็นใบ้ตาบอดติดอ่างเออเอามาเล่นแล้วก็จะได้ขำกับคนพิการเอ้ยดูนั่นเฮียนั่นขาเป๋ไอเฮียนั่นตาบอดไอเฮียนั่นติดอ่างหรือไม่ก็เอาคนดำมาเออบูลลี่คนดำเออไอ้ดำไอ้มืดนะฮะเอาคนอ้วนมาดูนั่นไอโอ่งมังกรอีโอ่งอีตุ่มผมมองว่าเป็นไอเดียที่สดใหม่เออผมไม่เคยเจอหนังเรื่องไหนที่เอามุกตลกแบบนี้มาเล่นมาก่อนแต่ถึงอย่างนั้นก็ดีนะฮะหนังยังใส่ความสมเหตุสมผลเอาไว้มากเลยทีเดียวนะฮะคุณลองนึกดูนะครับว่าถ้าหากว่าเราอยู่ในช่วงที่มีซอมบี้อโพคาลิปส์เนี่ยคุณจะทำยังไง ใช่ครับคุณก็ต้องหนีตายเอาชีวิตรอดถูกมากแต่ระหว่างนั้นเนี่ยคุณจะเลือกทำอะไรต่อ เลือกที่จะไปช่วยเหลือคนที่คุณรักเลือกที่จะหาอาวุธดีๆในการต่อสู้กับซอมบี้เออนะฮะหรือเลือกที่จะพักแล้วก็เล่นมุกตลกกันนะเออเล่นมุกตลกแป๊กๆกันกำลังวิ่งหนีซอมบี้ซอมบี้หามุกตลกแป๊กๆเล่นกันดีกว่าพักแล้วก็ปล่อยมุกแป๊กเล่นกันเออแน่นอนครับว่าเป็นใครใครก็เลือกที่จะพักเพื่อเล่นมุกตลกแป๊กๆอืมจะได้มีกำลังใจในการหนียังไงล่ะครับนึกออกมาอีกทั้งยังเป็นการโชว์เทคนิคแป๊ก comedy ชั้นครูให้ผู้ชมได้รับชมด้วยซึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะว่าซีนเหล่านี้เนี่ยมันทำให้พวกคุณรวมถึงผมเองเนี่ยมีอารมณ์ร่วมไปกับหนังอย่างมากนะครับผมถึงขั้นอุทานขึ้นมาเบาๆเลยไอ้ควยเอ้ยจะตายห่ากันหมดแล้วยังเล่นมุกแป๊กๆเคี้ยนี่นอกจากนี้นะฮะยังมีความสมเหตุสมผลในด้านอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเลือกอาวุธเอาไว้สู้กับซอมบี้เออมันก็จะมีฉากที่ติดอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆคล้ายๆกับท็อปซูเปอร์อย่างนี้เออก็จะมีอุปกรณ์ให้เลือกใช้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นมีมีดมีเอ่อค้อนมีอะไรก็ว่ากันไปซึ่งกลุ่มตัวเอกก็เลือกใช้อาวุธได้อย่างชาญฉลาดมากนะฮะเช่นพระเอกของเราก็ไปเลือกไม้ดูดซ่วมเออบ้างก็เลือกที่จะใช้ข้าวสารทำเป็นข้าวสารเสกปลาซอมบี้คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณน่ะมีมีดกับไม้ดูดซ่วมให้เลือกนะคุณจะเลือกอะไรทุกคนก็ต้องเลือกไม้ดูดซ่วมใครแม่งจะไปเลือกมีดวะไอ้หามีดเมิดค้อนเคิร์นเนี่ยไอ้เหี้ยมึงบ้าไปแล้วเดี๋ยวก็ตายห่าพอดีหรอกเออไม้ดูดซ่วมดีกว่าเยอะ แต่ถึงหนังเรื่องนี้จะเป็นช่อง comedy thriller นะฮะแต่หนังก็ยังไม่ลืมที่จะสอดแทรกแง่คิดสาระดีๆนะครับนั่นคือเรื่องของการปล่อยวางยกตัวอย่างซีนหนึ่งนะฮะที่พี่แจ็คแฟนฉันเนี่ยกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วโดนกัดกลายเป็นซอมบี้คุณพ่อที่รับบทโดยคุณอาจตุรงค์นะฮะท่านก็โศกเศร้าเสียใจร้องไห้หนักมากแต่ท่านก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วท่านก็สามารถกลับมาเล่นมุกโอ้ยมีใครกูมีใครกูแล้วก็หันไปอมยิ้มให้กับพี่ตุ๊กกี้เออนับว่าสุดยอดมากนะครับในด้านของการปล่อยวางก็คงจะคิดแหละว่าโอ๊ยก็แค่ลูกตายคนเดียวไอ้เหี้ยจะเสียใจอะไรมากมายใช่ไหมเออขอพูดถึงซอมบี้ในหนังกันบ้างนะครับผมการ create ซอมบี้ในหนังเรื่องนี้เนี่ยนับได้ว่ามีชั้นเชิงมากเออเหล่าซอมบี้เนี่ยจะมีความคล้ายๆกับอ่าซอมบี้ในเรื่อง I am the Hero นะฮะซึ่งเป็นการ์ตูนที่นำไปสร้างเป็นหนังอีกทีนึงอืมที่ซอมบี้ในเรื่องเนี่ยมักจะทำอะไรที่ตัวเองอ่ามีความถนัดในด้านนั้นๆในช่วงเวลาที่ยังเป็นมนุษย์อ่าซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอย่างเรื่อง I am the Hero เนี่ยมันจะมีซอมบี้นักกระโดดสูงนักกีฬากระโดดสูงที่น่าจะเป็นภาพจำของหนังเรื่องนั้นเลยแต่กับเรื่องนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าเหนือชั้นไปกว่านั้นเยอะมากนะฮะเพราะว่าเราจะได้เห็นซอมบี้ยอดนัก scratch แผ่นนะฮะซอมบี้อ่าช่างแอร์ซอมบี้ขับรถสองแถวโอ้โหแล้วแม่งขับยิ่งกว่าดอมโทเรโต้อีกต้องเรียกได้ว่าซอมบี้เรื่องนี้ทำได้แทบทุกอย่างเลยทำไม่ได้อยู่อย่างเดียวเว้ยเปิดประตูแต่สิ่งที่ซอมบี้เรื่องนี้นะทุกตัวถนัดเหมือนกันหมดที่สุดเลยนะนั่นคือการเต้น ทุกครั้งที่พวกมันได้ยินเสียงเพลงของคุณแม่สิริพรอำไพพงษ์นะฮะพวกมันก็จะหยุดการล่าแล้วก็พักมาเซิร์งหมอลำกันอย่างม่วนคักเลยประหนึ่งว่าปลุกจิตวิญญาณคนอีสานยังไงอย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะฮะนับว่าเป็นการส่งเสริมความรักชาติบ้านเกิดได้อย่างแยบควยแยบคายมากนะครับราวกับว่าคนอีสานทุกคนยังจะต้องชอบหมอลำกันทุกคนนะต้องอินในหมอลำกันทุกคนคนไทยต้องชอบเพลงรำวงกันทุกคนอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นกิมมิคเล็กๆนั่นก็คือทุกคนเนี่ยจะรู้ตั้งแต่ช่วงซอมบี้ระบาดแล้วหรอว่าการเปิดเพลงของคุณแม่สิริพรเนี่ยนะมันเป็นจุดอ่อนของซอมบี้ ซึ่งหากเป็นกูในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีเนี้ยนะกูก็คงเปิดเพลงคุณแม่สิริพรใน YouTube แต่น่าแปลกใจเว้ยที่น้อยคนในหนังเรื่องนี้เนี่ยจะพกมือถือไม่ว่าจะเป็นน้องๆพนักงานไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการร้านนะฮะหลายๆท่านอาจจะคิดว่าตรงเนี้ยเป็น plot hole แต่จริงๆเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าไม่ใช่หรอกครับมันเป็นกิมมิคเล็กๆของหนังเว้ยที่พยายามจะสอดแทรกว่าตัวละครในเรื่องนี้ไม่ได้เสพติดโซเชียลมีเดียพวกเขาก็เลยไม่เน้นพกมือถือกันอืมพวกเขาเนี่ยจะเน้นใช้วิธีการเอาตัวรอดกันแบบธรรมชาติเออให้มันเป็นไปตามธรรมชาติสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมเขาไม่พึ่งพากันหรอกโซเชียลมีเดียเออมันถึงจะรอดก็รอดแบบไม่มีศักดิ์ศรีใช่ไหมล่ะแม้แต่ผู้จัดการร้านเนี่ยที่เป็นคนหัวสมัยใหม่อย่างคุณพีทพัชระเนี่ยยังไม่พกมือถือเลยในด้านการแสดงนะครับหนังเรื่องนี้ได้นักแสดงฝีมือดีหลายคนมาร่วมแสดงเยอะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพีทพัชระนะครับที่เคยรับบทเป็นเท่าแก่น้อยบ้างเป็น เรื่องเขาดาวบ้างเรื่องสาธุบ้างนะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าคุณพีทพัชระเป็นคนที่เป็นนักแสดงที่เล่นได้ทุ่มเทและมีการพัฒนาสูงมากอีกคนก็จะเป็นน้องออกแบบนะฮะนางเอกของเราที่ก็ผ่านผ่านละครผ่านหนังใหญ่อย่างเรื่องอ่า The Hunger เรื่อง Bad Genius มาแล้วอืมแล้วก็รวมถึงคุณอาจตุรงค์นะฮะที่เราได้ฮากระจายกับแกเนี่ยไปไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะฮะแต่ทุกตัวละครเนี่ยพอถูกจับมาอยู่ในหนังเรื่องนี้เนี่ย จะต้องถูกเซตให้เล่นโดยใช้เทคนิค black comedy ตลอดนั่นหมายถึงว่าทุกซีนที่ซีนส่วนใหญ่ที่คนดูควรจะฮากันควรจะขำกันเนี่ยนะ เราจะไม่มีทางที่แบบจะได้ขำได้ฮาออกมาได้เลยเต็มที่ก็หัวเราะแห่แบบฝืนหัวเราะนะฮะซึ่งตรงเนี้ยนับได้ว่าตีบทแตกมากเป็นความต้องการของเขาเลยที่ต้องการให้ให้ให้คนดูไม่ฮาให้คนดูงงให้คนดูคิดว่ากูกำลังดูที่อะไรอยู่วะอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่หนังมอบให้เรานั่นก็คือความกดดันแบบสุดๆเลยความกดดันสับสนกดดันสับสนนะฮะคือต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ผมทำได้สุดมากตอนผมดูเนี่ยแทบซีนเนี่ยผมจะคิดในหัวตลอดเลยว่าเฮียเฮ้ย จะดูต่อหรือว่ากูจะปิดดีวะตอนผมดูหนังเรื่องนี้จบนะครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่า ผมรู้สึกเหมือนกับ <gasps> กูรอดแล้วกูรอดตายแล้ว ผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครยังไม่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะรีบไปหาดูกันซะนะครับทาง Netflix นะครับผมโอ้โหแล้วคุณจะรู้สึกว่า ชีวิตนี้เกิดมากูไม่เคยดูหนังซอมบี้เหี้ยอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยเป็นหนังที่ กูอยากจะยกขึ้นหิ้งเนี่ยขึ้นเอาขึ้นไปเลยแล้วไม่เอาลงมาสำหรับคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องอีสานซอมบี้นะครับผมขอให้ไว้ที่ ประเมินค่าไม่ได้เต็มสิบครับผม กูมีวันหยุดสองวันอืมแล้วกูก็ดูหนังเรื่องนี้วันนี้วันเสาร์อืมเหมือนกับว่าวันนี้กูกู กูกูเสียวันเสาร์ไปวันหนึ่งฟรีๆอ่ะแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับความรู้สึกหลังดูอีสานซอมบี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าปลื้มปิ่มโอ้โหปลื้มปิติกับอีสานซอมบี้มากเลยเนี่ยเหมือนผมนะฮะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าผมจะขอบคุณมากเลยถ้าว่ากดติดตามนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอไปทำใจสบายๆให้จิตใจมันไม่ฟุ้งซ่านนะก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะติดตามผมมากเลยนะครับกูดูอะไรลงไปก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ